ข่าวดีเฮดังๆทั่วไทย อนุวัฒน์แจ้งข่าวดี ออมสินช่วยเหลือคนละ หนึ่งแสน บาท
ตอนนี้ธนาคารออมสินนะครับก็ออกมาตรการสินเชื่ออิ่มใจนะครับช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารที่อยู่ถาวร เป็นอาคารเป็นอาคารพาณิชย์หรือว่าเป็นบูธนะครับวงเงินสินเชื่อเนี่ยอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับดอกอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีระยะเวลาก็คือ ห้า ปีครับปลอดชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย หก งวดแรกนะครับ ก็ติดต่อธนาคารออมสินนะครับจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ส่วนหาบเร่แผงลอยไม่ต้องน้อยใจนะครับก็คือยังมีอีกหนึ่งมาตรการนะครับเรียกว่าสินเชื่อผ่อนปลนโควิด สิบเก้า วงเงินกู้เนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะครับดอก ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนระยะเวลาเงินกู้ สาม ปีด้วยกันนะครับปลอดต้นปลอดดอก หก งวดแรกนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ให้ลงทะเบียนยังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้พรุ่งนี้นะครับแต่ระยะเวลาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสินเชื่ออิ่มใจนะคะ เป็นมาตรการตามนโยบายของรัฐนะคะสำหรับ คนที่มีธุรกิจร้านอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะคะ อย่างเช่น ร้านห้องแถวร้านในห้างฟู้ดคอร์ทภัตตาคารนะคะ ต่างๆเนี่ยสามารถยื่นกู้ได้เลยนะคะแม่บุ๋มก็จะมาเพิ่มข้อมูลอีกครั้งนะคะสำหรับวงเงินให้กู้นะคะ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ส่วนดอกเบี้ยเนี่ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีเลยนะคะ ซึ่งปลอดชำระงวด หก เดือนค่ะ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะสำหรับขั้นตอนการขอสินเชื่อนะคะ เริ่มลงทะเบียนวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ กันเลยทีเดียว หรือว่าจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการนี้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ของ ธนาคารออมสินนะคะ สามารถแนบหลักฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนการค้า รูปถ่ายกิจการนะคะ ใบเสร็จรับเงินค่าเช่าอะไรประมาณนี้นะคะ แนบไปเลย นะคะ สองนะคะ ก็คือตรวจสอบผลการพิจารณาเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วภายใน ห้า วันทำการค่ะ เมื่อผลพิจารณาผ่านแล้วนะคะ คุณสมบัติเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็สามารถสมัครขอสินเชื่อได้ที่แอป MyMo ของธนาคารออมสินนะคะ เมื่อสมัครแล้วนะคะ อนุมัติแล้วก็ทำสัญญาที่ MyMo รับเงินได้เลยนะคะ ซึ่งการพิจารณาเงินกู้ก็เป็นไปตามความเหมาะสม และก็เป็นไปตามความสามารถในการผ่อนชำระของผู้กู้นะคะ ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะคะว่า ยังไงเนาะสำหรับใครที่ยื่นกู้แล้วพรุ่งนี้นะคะ มาบอกกันด้วยนะคะว่าผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะโชคดีมีชัยกันได้เงินไปหมุนกัน นะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ ในเว็บไซต์ออมสิน